ถ้าไผไลฟ์สดแล้วก็เอ๊ะบ่มีไผมาเบิ่งมาให้กำลังใจพี่น้องขาก็กดเอิ้นในโอเด้อพี่น้องขาถ้าข่อยว่างก็สิไปเปิดข่อยสิไปเบิ่งหมดมื้อพี่น้องขาแต่อย่าลืมเด้อถ้าข่อยไปแล้วอย่าลืมเอิ้นข่อยกินข้าวกินน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> น้องจ๊ะโอ๋พูดบ่เก่งเด้อพี่น้องขาหนูเป็นคนที่พูดไม่เก่งและเป็นคนขี้อายพี่น้อง <laughs> ขอบคุณครับป้าเอขอบคุณนะครับที่ให้หัวใจสองหัวใจให้สองดวงพี่น้องโอ้ยคนละตื่นตันใจอีหลีอ้ายก็จะไล่สักประมาณ ยี่สิบนาทีพอพี่น้องคะสักยี่สิบนาทีเนาะก็คือเอ่อก็เก็บชั่วโมงกันไปพี่น้องคะเก็บเอ่อเก็บนาทีกันไปพี่น้องคะ สี่พัน ชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงพี่น้องคะถ้าคนสิไล่มือหนึ่งวันหนึ่งกี่รอบพี่น้องคะซึ่งบางคนเขาบอกว่าเอ่อถ้า เอ ไอ ดันถ้าถ้าถ้าคลิปได้ดันพี่น้องคะคลิปเดียวเพิ่นก็แตกล้านล้านวิวพี่น้องคะแตกล้านวิวเพิ่นเพิ่นก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วพี่น้องคะแต่ใดก็อย่าเพิ่งท้อเพิ่งถอยด้วยพี่น้องคะสำหรับใครที่ว่าเอ๊ะทำคลิปมาแล้วเป็นหยังเอ่อยอดวิวเฮาขึ้นหน่อยยอดวิวเพิ่นคือหลายในครั้งที่ว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปแนวกันแนวเดียวกันพี่น้องขาก็อย่าเพิ่งท้อเด้อพี่น้องขาก็คืออ่ามันมันบ่แน่นอนครับพี่น้องขาคือเอ่อการทำคลิปก็คือมันบ่แน่นอนมันบ่แน่นอนบางคนนะครับก็คือเฮ็ดคลิปออกมาสักคลิปสองคลิปพี่น้องขาถ้าคลิปมันเฮ็ดดีมันมีเทคนิคการเฮ็ดคลิปที่ว่าเอ่อเพิ่นก็แตกล้านแตกแสนคลิปได้พี่น้องขาบางเฮาก็อ่าลงไปเรื่อยพี่น้องขาก็มีสักวันล่ะค่อยว่าคลิปของเฮาบางคลิปอาจสิปังสิดังขึ้นมาพี่น้องขาเห็นบ่ล่ะบางคนที่ว่าโอ้โฮคอนเทนต์บางคนออกมาแค่แค่เอ่อคอนเทนต์เดียวพี่น้องขาโอ้โฮได้ตั้งล้านวิวสองล้านวิวพี่น้องขาบ่ฮู้ไผเคยเอ่อถ้าเป็นแต่ก่อนพี่น้องขาก็จะมีคลิปเอ่อลูกฮวกพี่น้องขาคลิปลูกฮวกที่เพิ่นไปสอนลูกฮวกพี่น้องขาคลิปหนึ่งพี่น้องเพิ่นได้ตั้งสองล้านวิวพี่น้องขาเพิ่นได้เงินจากคลิปนั้นบักหลายบาทเด้อพี่น้องเด้อคือนี่แหละพี่น้องก็คืออ่าความแน่นอนคือสิ่งบ่บ่บ่แน่นอนพี่น้องก็คือเอ่อเราก็พยายามเฮ็ดคลิปไปเรื่อยพี่น้องขาจนกว่าเขาสิค้นพบว่าเอ๊ะเฮ็ดคลิปแนวนี้ละสิปังพี่น้องขาแต่มันก็บ่แน่นอนคือเก่าพี่น้องขาเขาเฮ็ดคลิปแนวนี้เพิ่นปังบางเทื่อเขาไปเฮ็ดเขาก็บ่ปังคือเพิ่นก็มีพี่น้องโอ๊ยข้อยละงึดคือกันพี่น้องแต่ก็สู้พี่น้องก็สู้ไปเรื่อยๆอ่าก็อีกหนึ่งนาทีพี่น้องขาน้องโอก็จะไลฟ์มาแวะมาทักทายเอ่อสักคนสักยี่สิบนาทีพอ <laughs> สักยี่สิบนาทีพอครับแวะมาเซิร์ฟๆเบิ่งว่าเอ๊ะการไลฟ์สดในบ้านหลังใหม่มันเป็นจั่งใดน้ออ่า <chuckles> <laughs> ขอบคุณครับป้าเอ อันนี้ก็ป้าเอชาววังก็คือเพิ่นก็แวะมาเปิดบ้านนี่เพิ่นเปิดมาสักพักแล้วพี่น้องคะเปิดจนเขาไม่ได้รายได้แล้วเพิ่นอิจฉาเด้อป้าเอเด้อป้าเอแบ่งแบ่งน้องชายด้วยนะ <laughs> ป้าเอ๋เพิ่นก็เอ่อพี่น้องขาอย่าลืมแวะไปเยี่ยมไปเยียนบ้านป้าเอ๋ด้วยพี่น้องขาคือไผมักกินกาแฟกาแฟกินโอวัลตกวันตินน้ำปั่นพี่น้องขาป้าเอ๋มันก็ขายพวกน้ำปั่นพี่น้องขาก็ขายพวกน้ำชงน้ำปั่นกาแฟกาแฟเอื้อยมันก็ไลฟ์สดซุมื้อเราก็จะมีเอื้อยคนหนึ่งครับสงสัยเพิ่นติดไลฟ์สดบ่น้อมื้อมื้อนี้บ่เห็นมา พี่น้องขาก็ยี่สิบนาทีแล้วพี่น้องขาน้องโจก็สิมาไลฟ์แป๊บหนึ่งก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับนอกนั้นเอ้ยคงจะขอลงบ้านแล้วสิปิดบ้านแล้วขอไปอาบน้ำนอนกันเด้อจ้า ขอบคุณนะครับป้าเอกครับเดี๋ยวผมแวะไปกินข้าวนำเด้อจ้าบ๊ายบายอืมอืมอืมพี่น้องคะเวลากดหยุดมันกดจั่งใดพี่น้อง <laughs> พี่น้องพี่น้องคะเวลากดหยุดมันมันกด stop จั่งใดพี่น้อง <chuckles>